ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านดอนแล้งนะครับอำเภอบัวใหญ่นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่คุ้มหนองกระโดนนะครับ ตัวนี้คุณพ่อสั่งตัวคาดติดโรตารี่นะครับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ก็รหัสโรตารี่ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ อี นะครับ นี่รหัสดูตรงนี้นะครับ พี่น้องที่จะสั่งในส่วนของตัวคาดนะครับ ติดโรตารี่นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัว แอล สามสิบหก หรือ แอล สามสิบสี่ รุ่นเก่านะครับ มันจะเป็นโรตารี่ประมาณตัวนี้ครับ หนึ่งหกสี่ อี นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ แอล สี่สิบ นะครับ หรือใครที่ใช้ แอล สามสิบหก แล้วไปซื้อโรตารี่ใหม่ มันจะได้โรตารี่ หนึ่งหกห้า อี นะครับ ไอตัว หนึ่งหกห้า อี นะครับ สังเกตดูเลยครับว่าไอตัวยึดตัวนี้นะครับ เราจะมาติดคาดด้านนอกเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าโรตารี่เป็นตัวใหม่ คราวนี้เขาจะดามพิเศษมานะครับ เพื่อความแข็งแรงของเขานะครับนี่จะดามด้านนอกมาแบบนี้นะครับ เวลาเราติดคาดนะครับ มันจะติดตัวนี้นะครับ เราก็เลยสร้างขาด้านในนะครับ ให้ไปตั้งด้านในแทนนะครับ ตัวนี้ หนึ่งหกสี่ อี นะครับ มันจะติด ติดตั้งได้กับรุ่น แอล ห้าสิบ ก็เป็น หนึ่งแปดสาม เอฟ นะครับ ติดตั้งเหมือนกันนะครับ ขายึดเหมือนกันกับตัว ห้าสิบ แรงนะครับ หนึ่งแปดสาม เอฟ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะครับ ติดแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งหกสี่ อี ก็ติดด้านนอกนะครับหนึ่งหกห้า อี นะครับจำไว้เลยนะครับว่าให้ไปยึดด้านในนะครับ อ่าตัวนี้ก็การติดตั้งนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถอดน็อตเก่าออกนะครับนี่ฟังฟังไอ้ตัวแขนกลางนะครับนี่เรา จับระยะมานะครับ แขนกลางนะครับ มันจะมีเหล็กมาสองตัวนี้ครับนี่เพื่อรับน้ำหนักของโรตารี่นะครับเราก็ถอดน็อตตัวเก่าออก มันจะเป็นน็อตสั้นนะครับ ตัวนี้ทีมงานถอดออกแล้วนะครับนี่ แล้วก็เราจะให้น็อตตัวยาวไปนะครับ เราก็ถอดน็อตสองตัวซ้ายขวาออก จากนั้นก็เอาเพจตัวนี้นะครับนี่ เป็นเพจที่เราใช้สำหรับจับยึดขาคาดนะครับ ไปตั้งนะครับอ่าถ้าลูกค้าอยากจะรู้ว่า ไอตัวเพจเนี่ยจะให้ติดด้านนอกหรือด้านในนะครับ เราก็เอาเพจนะครับ ไปลองสวมดูก่อนนะครับ ลองวางดูก่อนนะครับ ถ้าขานะครับมันออกด้านนอกแบบนี้นะครับ นี่ เราก็แสดงว่าติดด้านนอกนะครับ ถ้าขาตัวนี้มันแคบมันอยู่ด้านในนะครับ ไอตัวยึดตัวนี้มันอยู่ด้านในก็แสดงว่าติดด้านในนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือโทรมาสอบถามผมก็ได้นะครับ ถ้าติดตั้งเองนะครับ ส่วนมากไม่ยากนะครับ ถ้าแจ้งตัวเป็นโรตารี่นะครับ เป็นตรงรุ่นมาเลยนะครับนี่ ก็ตั้งเพจตัวนี้ขึ้นแล้วก็ขันน็อตก่อนนะครับ ซ้ายขวาเพื่อจะจับยึดตัวนี้ก่อนให้ตั้งนะครับ จากนั้นเราก็เอาขาคาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปวางขึ้นด้านบนนะครับ วางขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตบีบซ้ายขวาได้เลยนะครับ จากนั้น คาดของเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ ไอ้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่มันเลยออกไปเนี่ยก็คือปีกที่ช่วยเก็บรอยต่อนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นเราแถมให้ฟรีนะครับแต่เราไม่มีแยกขายนะครับใครที่จะสั่งซื้อเฉพาะปีกไม่มีแยกขายให้นะครับแต่ถ้าซื้อคาด ติดโรตารี่เราแถมปีกให้นะครับแถมให้ฟรีเลยฝั่งละสามสิบเซนนะครับตัวนี้ปีกก็ตอนนี้กางออกอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานเก็บให้ดูนะครับนี่ปีกเราสามารถเก็บได้นะครับระยะของคาดเนี่ยอยู่ในแนวโรตารี่เลยเราไม่ได้ทำเผื่อนะครับ นี่ครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าวิ่งข้างคันนาข้างอะไรได้นะครับ อ่าไม่ต้องไปตัดนะครับไม่ต้องไปตัดออกไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมนะครับตัวนี้เราก็ทำเผื่อมาให้อยู่แล้วนะครับนี่ ถ้าเราอยากจะให้กว้างๆยาวๆก็กางปีกออกนะครับตัวนี้ก็เก็บได้นี่ เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แล้วก็ปีกปรับได้สามระดับนะครับนี่ นี่ปรับได้สามระดับจะเอาหน้ามันเชิดเชิดขึ้นก็ได้นะครับหรือจะให้มันเชิดขึ้นนิดนึงก็ได้นะครับตัวนี้มันจะช่วยเก็บรอยต่อนี่ เวลาเราวิ่งวนนะครับ
ตามรู มันมันเก็บ
ครับ
ครับ
อ่า ฝั่งนั้นก็หน้าเชิดขึ้นนะครับ
เออเชิดอันนี้อันนี้มันเชิดขึ้นถ้าหากว่าให้มันเรียบตามกันนี่คือรูปสุดท้าย
ครับรูสุดท้ายเลยครับ เวลาเราตั้งมันก็จะเชิดเชิดขึ้นนิดนึงอยู่แล้วครับผมเพื่อที่จะเวลาเราวิ่งไปมันจะช่วยเกลี่ยรอยต่อรอยอะไรให้มันสวยขึ้นงานมันก็จะสวยขึ้นแล้วก็การปรับนี่เราก็ปรับได้นี่ครับนี่ สี่ตำแหน่งสี่รูนะครับ
เมื่อเริ่มที่ขุดดิน
ปั่นในน้ำนาตมนาแห้งเราก็สามารถที่จะปรับฟันมันได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันหนักรถเรานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้คุณอ่าทีมงานพับขึ้นนะครับ นี่ครับ อ่าพับขึ้นก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับอ่าใครที่ติดถังหยอดข้าวนะครับ อ่าเวลาที่ลูกค้านะครับสั่งซื้อถังหยอดข้าวมาก็จะตั้งบริเวณนี้นะครับถังหยอดข้าวนี่ครับ ตั้งบริเวณนี้นะครับอ่าไอตัวหยอดข้าวมันก็จะโรยลงด้านหน้านี่ นะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับตัวถังหยอดข้าวนะครับ ลูกค้าก็ใส่ข้าวด้านบนนะครับตัวข้างหน้าก็จะเป็นโรยข้าวลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับแล้วก็ปั่นไปตัวคาดก็จะช่วยเกียร์ตามหลังไปลูบไปก็คือไปคนเดียวหว่านข้าวได้สบายเลยนะครับตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นสมบูรณ์แบบแล้วนะครับสำหรับคาดโรตารี่นะครับก็นี่ครับพับขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราไม่ใช้งานก็พับขึ้นก็ปั่นได้ปกตินะครับน้ำหนักเราก็คำนวณให้นะครับน้ำหนักไม่ได้เยอะเหมือนคาดติดผานนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อาศัยน้ำหนักที่จะมากดดินเหมือนคาดติดผานนะครับเพราะว่าดินของเขาเนี่ยโรตารี่เนี่ยละเอียดอยู่แล้วนะครับแต่ตัวด้านหลังเนี่ยเรามาเพิ่มให้กดกดดินอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ดินมันแน่นนะครับเวลาเราหว่านข้าวช่วงช่วงหน้าแล้งนะครับ พอแดดมันลงเนี่ยดินที่มันฟูอยู่แล้วนะครับ จากโรตารี่ที่ปั่นเนี่ยความชื้นในดินเนี่ยมันน้อยนะครับ พอความชื้นในดินมันน้อยข้าวมันไม่ค่อยไม่ค่อยเกิดนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยกดด้านหลังไปเพื่อจะให้ดินมันชื้นอยู่นะครับ สามสี่ วันข้าวมันก็จะแตกดีขึ้นนะครับ สังเกตสังเกตที่เราเอารถไปวิ่งตอนที่เราหว่านหว่านข้าวนะครับ สังเกตว่าบริเวณที่รอยรถวิ่งเนี่ยข้าวมันเกิดก่อนเกิดก่อนตำแหน่งที่เราหว่านนะครับ
มันเนียน
อ่าก็ประมาณนี้นะครับ